สวัสดีครับนานะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับคลิป ตกปลาที่ว่ากันด้วยเหยื่อปลอมล้วนๆนะครับผม วันนี้ผมกับป้าเล็กนะครับ นำพานานะ เข้าสู่หมาย อ่าเป็น ปาล์มที่เพิ่งปลูกใหม่นะครับแถว ในเขตจังหวัดชุมพรนะครับ อ่าวันนี้อากาศร้อนมาก แดดแดดจัดมากเลยวันนี้ อ่าเป้าหมายของผมกับป้าเล็กนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับนานะ ที่เห็นอยู่ไกลลิบๆนู่นนะฮะอ่าจะเป็นปาล์มที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเข้าไปสวนนู้นกัน แต่เราจะต้องเดินตัดตรงนี้แหละครับ ระหว่างอ่าสองข้างทางที่เราเดินไปนี่ก็จะมี ร่องให้ซ้อมมือไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในนู้นมันพอจะมีปลาช่อนให้นานาได้ชมกันหรือเปล่านะครับผม ลองคอยดูกันนะครับให้ให้ปลาเล็กซ้อมมือไปก่อนครับ ตอนนี้เราเดินมาครึ่งทางแล้วนะครับ แต่ว่าจุดหมายก็ยังอีกไกลนู้นนะฮะมองกลับไปเห็นขาวๆอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ เกวียนสีขาวผมเองจากจุดนู้นเดินมาถึงนี่นะครับ ไกลพอใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่ายังครับยัง นู่นครับ เป้าหมายที่เราจะไปครับ เขียวชอุ่มพุ่มสวายอยู่ด้านนู้นนะครับสวนปาล์ม ไปครับป้าเล็ก ป้าเล็กกำลังซ้อมมือครับ เห็นว่าปลาช่อนวิ่งไล่กัดเหยื่อแล้วไม่โดน เอาปลากระดีเหรอ นึกว่าปลาช่อน หญ้ารกมาก อ่านานานะครับที่ชอบ การตกปลาลักษณะแบบนี้นะครับเวลาเข้าหมายนี่ตรงนี้สำคัญครับ ผมกับป้าเล็กนี่วิ่งหนีจงอางมาแล้ว เมื่อวานนี่สองตัว <laughs> ร้อนๆเลย <laughs> ตัวใหญ่ๆนะครับสองวากว่าแต่ละตัว จงอางใหญ่นะครับโซนแถวนี้แล้วก็ บางวันก็เจองูเหลือมก็มีนะฮะดังนั้น save ตัวเองนิดนึงครับนะนะเวลาเข้าสภาพหมายลักษณะแบบนี้นะฮะ พงหญ้านี่สำคัญครับงูมันชอบอยู่นะฮะงูชอบอยู่ เจอก็วิ่งกันไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งให้มันหนีเรานะฮะเราหนีมันก่อนอันดับแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้าสู่เป้าหมายตรงนู้นนะครับผม เอาละครับเรามาถึง สวนปาล์มนะครับจุดหมายของเราอยู่ฝั่งนู้นนะฮะมีคลองเล็กๆกั้นอยู่ครับทีนี้ เดี๋ยวคงจะต้องอมองหาสะพานเพื่อข้ามก่อนนะครับผม ต้องหาทางข้ามก่อน เดี๋ยวเดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับตามป้าเล็กไปเรื่อยๆไปดูน่าจะมี จุดที่ชาวสวนทำสะพานไว้บ้างนะครับเผื่อได้ข้ามบ้างนะฮะป้าเล็กลงลุยน้ำไปแล้วครับ ไม่กลัวปลิงเลย เอาละครับ รู้สึกว่าเราจะเจอสะพานข้ามแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะให้ป้าเล็กลงไปสำรวจก่อนนะครับ ถ้าตกก็ ถ้าถ้าตกก็ให้ป้าเล็กตกก่อนนะครับผมเปียกก็เมียเปียกก่อนนะฮะ อ่าเป็นสามีที่ดีต้องนิสัยแบบผมเนี่ยนะครับ <laughs> ป้าเล็กข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว เอาละครับทีนี้ก็ ถึงคิวผมเปียกบ้างแล้วครับ โอเคครับผมข้ามคลองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกับป้าเล็กจะ แยกย้ายกันหาแต้มนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับใครจะรอดใครจะแห้วนะฮะ สองคนผมยังไม่มีใครตกปลาด้วยนะครับตกสองคน เดี๋ยวรอดูผลงานกันครับผม ป้าเล็กอุ่นเครื่องไปแล้วครับโอ้โหครับนะนะ เจอของดีเขาแล้วครับ ผมมาอยู่ชุมพรก็หลายปีนะฮะ นี่ก็ปลาเข้าไปสิบห้าสิบหกปีแล้ว รู้สึกว่า นาข้าวนานี้จะเป็นนาแรกมั้งครับเนี่ย ที่ผมได้เห็นในจังหวัดชุมพรนะครับอันนี้นาข้าวนะครับนะนะ อยู่ระหว่างกลางสวนปาล์มนะครับโดยรอบนี้เป็นสวนปาล์มหมดเลยนะเห็นไหมฮะหมุนให้รอบเลยครับอ่านี่สวนปาล์มนะฮะสวนปาล์มสวนปาล์มสวนปาล์มนาข้าวครับ มายังไงเนี่ย โอ้โห นะฮะกำลังโอ้โห เขาเรียกอะไรฮะ แตกรวงใช่ไหมไม่เคยเห็นนาข้าวมานานเลยเรียกไม่ถูกเลย อืมเป็นการ ท่องเที่ยวที่สุดยอดมากครับวันนี้ นะฮะไม่ได้ปลาก็ไม่เสียใจแล้วครับได้เห็นอะไรแปลกๆนะ <laughs> เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากนะครับผมก็ไม่เคยเห็น โอ้นาข้าวอยู่กลางสวนปาล์มนะครับในจังหวัดชุมพรโอเคครับผมครับนะนะ ผลงานของผมมาแล้วครับ เฮ้ครับผมปลาช่อนครับปลาช่อนปลาช่อนฮะหลังจากที่ อ่าเดินอ้อมโลกเลยครับไปสวนปาล์มมั่งฮะตอนนี้ทะลุมาถึง สวนมะละกอแล้วก็สวนยางพารา <laughs> วุ่นวายไปหมดนะครับสุดท้ายก็ได้ผลงานครับตัวนี้ครับ แต่ให้ดูชัดๆครับ แต่ใช้ได้นะครับ ฮะ เหยื่อเต็มคอเลยครับครับผม กัดเหยื่อเข้าไปเต็มคอเลยจุดที่ได้ก็เป็นตรงนี้นะฮะ อ่า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางเป็นทางสามแยกครับทีแรกผมโดนกัดตรงนู้นนะแล้วมันหลุดนะแล้วก็อีกตัวนึงวิ่งมาซ้ำตรงนี้นะสวยมากไซส์สวยทีนี้ก็ เดี๋ยวรอดูผลงานป้าเล็ก สร้างความกดดันให้กับป้าเล็กก่อนนะครับตัวนี้ สุดยอดครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันต่อครับผม ครับนานะครับ มีความรู้สึกเหมือนว่าป้าเล็กจะได้ปลานะครับ เห็นนะฮะเห็นนั่งกลมๆเงยๆ ไงครับป้าเล็ก อ้าวป้าเล็กได้ปลาแล้วครับ โอ้
ลูกมัน
ลูกตัวไหนฮะ
ลูกมัน
ลูกตัวนี้ อ๋อป้าเล็กบอกเป็นลูกของตัวนี้นะครับ เห็นนะครับ โอ้ ป้าเล็กรอดแล้วนะครับผม ฮ่าค่อยยังชั่วครับ
ยังไง
อ่าเนื่องจากตัวมันเล็กเกินไปนะฮะเดี๋ยวป้าเล็ก จะพามาปล่อยก่อนนะครับผมอ่าป้าเล็กปล่อยปลาครับโอ้ ป้าเล็กป้าเล็กโหดมากเลย ป้าเล็กปล่อยปลาได้โหดมากเลย เป็นไงบ้างครับนะนะ วันนี้ผมกับป้าเล็กพามาเที่ยวอ่าสวนนะครับร่องสวนปาล์ม พอจะสนุก ไปด้วยกันด้วยได้นะครับผมก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปที่พวกผมทำกันนะครับ จะเป็นที่ถูกถูกใจของนานาทั้งหลายนะครับหากมีคำพูดหนึ่งนะครับกริยาใดนะครับไม่เป็นที่ ถูกอกถูกใจก็กราบขออภัยไปด้วยนะครับ คลิปที่พวกผมทำเนี่ยมีเจตนาเพียงแค่จะแบ่งปันความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับที่ได้ออกมาตกปลาทุกวันนะฮะแบ่งปันให้นานะได้รับชมกันนะครับ ก็ วันนี้ก็คงจะต้อง กลับบ้านกันนะครับเพราะว่าจะค่ำแล้วคงจะต้องลากันตรงนี้เลยนะครับกราบขอบพระคุณนานะมากๆนะครับที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะครับและก็ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดเหมือนกัน นะครับผม แล้วกลับมาพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ